มาแล้วมาแล้วต้นนี้
มาแล้วค่ะ มาเดี๋ยวเรามาแยกหน่อกัน เพราะว่า มันก็จะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะพี่ๆเวลาที่เราเจอต้นแม่ที่ว่าเขาให้ดอกด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ให้หน่อด้วยค่ะ นี่สยามเนรมิต FH 53ค่ะ แล้วก็หน่อนี้มีพี่น่ารักจองไว้แล้ว แล้วก็ด่างมาทุกใบเลย
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันครับว่าการแยกหน่อครั้งนี้จะเขาเรียกนะสมบูรณ์แบบไหม <laughs> เนาะเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะในการทำไม้ถ้าเราจริงๆถ้ารื้อมันก็จะง่ายเนาะในการตัดแต่พอเวลาถ้าเราจะไม่รื้อเนี่ยเพราะว่า เป้าหมายผมเนี่ยคือผมต้องเลี้ยงดอกด้วย ผมจะพยายามจะให้สะเทือนแม่น้อยที่สุดแต่ไม้ก็ต้องแยกเพราะว่าเอาสุดท้ายแล้วในระยะเวลาเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเพราะว่าด้วยความที่ดอกเขาเยอะแล้วก็ส่วนหน่อเขาก็เริ่มขึ้นทยอยเยอะเนาะมันก็จะเกิดจุดอับจุดซอกเนี่ยบางทีมันทำให้เกิด เชื้อราเชื้ออะไรได้ง่ายนะครับเนี่ยลองสังเกตเลยเนาะเนี่ยบางทีเวลามันมีคราบสกปรกเนี่ยมีเหมือนมีคราบเมือกพวกเนี้ยพอเวลาในระยะหนึ่งถ้ามันมีเชื้อมีอะไรเนี่ยครับเขาก็จะติดเชื้อแล้วก็ลามเข้าไปได้เนี่ย
เห็นแล้ว
เหมือนความสกปรกที่เราไม่ได้ล้างเนี่ยเนาะ
สะสมมาเรื่อยๆ
สะสมมาเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นการดูแลไม้ระหว่างทางการล้างโคลนเป็นประจำการทำอากาศสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อกับเชื้อราเชื้อโรคเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการเลี้ยงเสน่ห์จันทร์เหมือนกันนะครับอ่ะ
สวยมากว่ะต้นนี้พี่เก้
ใช่ใช่ใช่
นี่หลังใบแดงเลยค่ะแล้วก็ต้นใหญ่มาก
ใช่อ่ะตัวนี้เป็นไฮบริดสยามนฤมิตนะครับเป็นไฮบริด
นฤมิต FH 53
ใช่เป็น53นะครับเป็นไฮบริดตัวแดงอินโดหลังแดงเนาะ
เลสุมาตรา
โอ้ เลสมาตราใช่ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเลยวันนี้เห็นไหมครับ
ต้องลุยเลยพี่เก้เสียว
หน่ อเขาช้อนมาจากข้างใต้เลยตอนนี้ผมก็ เห็นกันไหมเอ่ยตรงเนี้ย
อือฮะ
นี่ครับผม อาจจะได้รากหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะถ้าไม่มีรากก็จะเอาไปชำน้ำเรียกรากเนาะแต่ถ้ามีรากผมก็จะเอาไปชำทรายนะครับตอนนี้คือเราเห็นไหมหน่อเขาช้อนมาจากข้างใต้บางทีต้องกดเผื่อด้านบนนิดนึงอาจจะสูญเสียรากแม่บางส่วนเนาะก็ต้องยอมแหละวันนี้เนาะโอเคผมขอแทงเปิดแผลก่อนนะครับ เพื่อให้ เอาลุ้นกันครับว่าจะได้รากของต้นนี้สักหน่อยไหมเนาะ โอเคแทงไปละ ออกไหม
แล้วสวยด้วยหน่อนี้
มีมาสักเป็นตุ่มรากเงี้ยก็โอเคแล้ว
หน่อนี้มีพี่จองไว้แล้วนะคะเห็นไหมคะด่างหลังใบชมพูเลย
ใช่ครับ
นี่ สวยมากต้นนี้สวยจริงค่ะ
อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมได้รากอะแต่ตอนนี้ต้องดูนิดนึงว่าตอนดึงจะขาดจะหักนะขออนุญาตดึงมุมนี้เนาะเอาคลิปหนังนะครับ
เคลียร์เคลียร์คืออะไร
เหีย
<laughs> ภาษาไทย
อย่าขาดนะอย่าขาดนะ ด้วยความที่นิ้วใหญ่ไง ล้วง อุ๊ยนั่นไง โอเคขาดไปส่วนหนึ่งรากเสียดายมากไม่เป็นไรโอเคก็ยังมีรากติดมาส่วนหนึ่งนะครับ จากที่เห็นนี่หน่อสมบูรณ์ดี อันนี้ไปชำได้เนาะอันนี้เราสามารถชำทรายได้เลยถ้าสภาพแวดล้อมดีนะใช่
ชำทรายชำทราย
เห็นไหมครับเนี่ย
ดูแล้วมีความนี่เห็นไหมทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะคือมีความเง่าแดงออกม่วงด้วย
ใช่ครับอันนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ารากเส้นหนึ่งที่แบบอยากจะได้มาเนี่ยเห็นไหม
สวยมาก
เวลาดึงเขาฉีกมาด้วยความที่รากเขาใหญ่เนาะเขาก็เลยห
โอ
ลุดติดเนาะ
้
มันแน่นแน่นกับกระถางโอเคไม่เป็นไรอันเนี้ยถือว่าโอเคได้มาค่อนข้าง happy แล้วล่ะ
มีและด่างด้วยนะคะใบนี้
ใช่ครับโอเคอันนี้ดีใจกับพี่ที่ได้ไปเนาะเดี๋ยวคราวนี้ในระหว่างการทางการชำเนี่ยโอเคก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีเนาะอ่ะสุดท้ายแล้วต้นนี้ มีพี่รับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชำ
แล้วก็จะบอกว่า FH 53เป็นอีกรหัสนี่มีพี่ที่สนใจทักมาหลายคนเหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ ทดไว้ในใจก่อน
ใช่ใช่
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวขอส่งมอบไม้เพราะว่าตอนนี้มี
ใช่
FH 53ที่ต้องรอส่งมอบรวมต้นนี้1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ
ต้นนี้ครับเวลาเราจะทำเสร็จแล้วได้หน่อมาแล้วเนี่ยถ้าเพื่อความปลอดภัยเนาะเราก็อาจจะทำการคลีน ของหน่อตัวนี้ก่อนนะครับด้วยการแช่ยา ตัวผมจะแช่เบตาดีนเนาะใครใช้เมทาเล็กซิลหรือใครใช้ยาตัวอื่นน่ะก็ได้เนาะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำนิดนึง
เห็นด่างสวยเลยนี่หลังใบด่างสวยเลยกำลังดีเลย
แช่ไว้สัก 10-15 นาทีเนาะเพื่อให้เขาดูดซึมยาขึ้นไปแล้วก็ตัวฆ่าเชื้อทั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเนาะก่อนจะชำนะครับ นี้1 2 3 4 5 6ผมใส่10 หยดเลยเนาะ ให้เขาฆ่าเชื้อเนาะตรงนี้ อันเนี้ยระหว่างนี้ก็คือรอถ้าจริง เวลาเราชำน้ำอะครับถ้าเวลาเราชำน้ำแล้วเจาะรูเทิร์นระบายเนี่ยพอเวลาถึงเวลาเราก็เทิร์นน้ำไล่ยากาออกให้มันเหลือค้างนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลอะไรเนาะแต่สำหรับวิธีนี้คือพอแช่เสร็จเดี๋ยวผมจะเอามาชำทรายเพราะว่าด้วยเขามีรากอยู่แล้ว เราจะให้เขาได้รับสารอาหารแล้วก็รากฟูเลยเนาะ โอเคถ้าใคร ชอบวิธีการนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้ดอกไม่ได้ผสม
นี่แล้วนี่พี่เก๊ก็ทำทรายนี้
เดี๋ยวจะทำทรายอันนี้เนาะแล้วก็จะไปไว้ในสุดท้ายครับวิธีการทั้งหมดเป็นแค่กระบวนการเนาะสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงแสงสม่ำเสมออากาศถ่ายเทแล้วก็ไม่เป็นสภาวะเชื้อราครับ มันก็จะทำให้การชำของเราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะโอเคถ้า เป็นประโยชน์ก็นำแนวทางไปใช้ได้เนาะอันไหนที่เหมาะสมกับตัวเองใช่ครับ
save เก็บไว้ได้เลยค่ะนี่สวยมากก่อนไปจ้ะ texture สวยมากค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย FH
สยามนฤมิต
53สยามนฤมิตค่ะ